สวัสดีค่ะ เราอยู่กับช่อง Boon movie วันนี้แอดจะสปอยซีรีส์จีนเรื่องเทียบท้าปฐพี อี พี ที่สาม อี พี ที่สี่ ฝากกดไลค์กดติดตามได้เลยนะคะ นายน้อยตระกูลฉี พอมีเรื่องกับพระเอกเสร็จก็มาฟ้องพ่อ บอกว่าข้าเจอม้าตัวหนึ่งสวยมาก แล้วก็พาพ่อมาดู พอพ่อรู้ว่าม้าตัวนี้เป็นของพระเอก แล้วลูกชายได้มีเรื่องกับพระเอกก็มาขอโทษเป็นการใหญ่ แล้วหัวหน้าตระกูลฉีก็มาบอกว่า ข้ามีเรื่องจะขอร้องให้ท่านช่วย ที่เมืองอี้หวีมีสองสกุลใหญ่ คือตระกูลฉีของข้าและตระกูลชาง แต่สกุลชางนั้นคบคิดกับอดีตเสนาบดีของฉางโจว มันเลยได้รับใบอนุญาตค้าขายเกลือมาหลายปี ตอนนี้มันก็กดขี่ข้ามาโดยตลอด ข้าอยากขอร้องให้ท่าน ช่วยนำใบอนุญาตขายเกลือนั้นมาให้ข้าได้ไหม ข้าจะมอบมรดกครึ่งหนึ่งของตระกูลให้ พระเอกก็ตอบตกลง พระเอกก็สืบรู้ว่าหัวหน้าตระกูลชางชอบไปหอนางโลม จึงจะไปหอนางโลม แต่นางเอกก็ตามมาด้วยและปลอมเป็นชายเข้าไป พอถึงที่หอนางโลมก็เจอเป้าหมายหัวหน้าตระกูลชางมาที่หอนางโลมกำลังดูเต้นระบำยั่วยวนอยู่ นางเอกก็พูดแซวว่า พวกผู้ชายนี่ชอบดูเต้นระบำยั่วยวนแบบหื่นกามแบบนี้ทุกคนเลยเหรอ แต่พระเอกก็บอกว่ามันก็ไม่ใช่ทุกคนหรอก นางเอกก็ยื่นหน้ามาใกล้ๆว่าถาม จริงเหรอ เจ้าหน้าแดงนะ พร้อมจับไปที่แก้มแล้วก็อกของเขา หัวใจของเขาก็เต้นรัว พระเอกก็รีบปัดมือออกแล้วก็บอกว่าไร้สาระน่ะ ต่อมาหัวหน้าตระกูลชาก็ให้นางลมไปปฏิบัติส่วนตัว พระเอกก็ให้นางเอกปลอมตัวเป็นนางลมชุดแดงแทนเพื่อจะแย่งใบอนุญาตมา พอนางเอกมาถึง นางเอกก็ต้องเต้นยั่วยวนหัวหน้าช้างแล้วก็พูดจาหว่านล้อมให้มันเอาใบอนุญาตออกมาโชว์ แล้วพระเอกก็ออกมาทุบหลังมันจนสลบ พระเอกก็พูดกับนางเอกว่า เจ้าแต่งตัวแบบนี้ก็แปลกดีนะ แล้วนางเอกก็เข้าไปโอบพระเอกแล้วก็พูดว่า ความงามของข้าเข้าตาท่านบ้างไหมล่ะ ตอนนั้นหัวหน้าตระกูลช้างก็ตื่นขึ้นมาก็ถามว่า พวกเจ้าเป็นใคร หลังจากนั้นพอมันรู้ตัวตนของพระเอกนางเอกมันก็กลัว นางเอกก็ถามว่า สำนักงานลับของตัวไอ้หุ้นอยู่ในเมืองอยู่ตรงไหน มันก็แกล้งว่า เดี๋ยวข้าจะวาดแผนที่ให้นะ มันเดินทางยาก แล้วมันก็กระโดดออกหน้าต่างไป พระเอกนางเอกก็เหาะตามออกมา แล้วทั้งสองคนก็มาถึงสำนักตัวหุน พวกมันก็สวมชุดดำออกมาต่อสู้กับพระเอกกับนางเอก พระเอกก็ใช้อาวุธลับพัดจัดการ ส่วนนางเอกก็ใช้แพรไหมขาวต่อสู้ พวกมันก็ใช้กับดักพิษ ทั้งสองจึงรีบหนีไป พระเอกได้เก็บผ้าที่คนร้ายทำตกไว้ ในนั้นมีงานปักรูปสัตว์ในตำนานอยู่ เช้าวันต่อมาก็มีข่าวว่าบ้านของสกุลชาถูกเผาตายยกครัว แต่จริงๆแล้วเป็นการตบตา หัวหน้าชากับครอบครัวได้หนีไปแล้ว สมบัติของตระกูลชาก็ได้ตกเป็นของพระเอก แล้วเขาก็เอามาแจกจ่ายให้ประชาชนผู้ยากไร้ ด้านนางเอกกับหนูน้อยก็เดินอยู่แถวป่า ก็เจอนกน้อยตกลงมาจากต้นไม้ มีตัวสีดำและตัวสีขาว นางเอกก็บอกพระเอกว่า เราช่วยกันเลี้ยงคนละตัวนะ แล้วพระเอกก็เอาตัวสีขาวไปเลี้ยง นางเอกก็ได้เลี้ยงตัวสีดำ แล้วทั้งหมดก็แยกย้ายกัน หนูน้อยหานผู้ขอติดตามนางเอกไปด้วย นางเอกก็พาหนูน้อยหานผู้กลับสำนักเทียนฉวง ระหว่างกลับหนูน้อยหานผู้ก็ต้องนอนกลางดินกินกลางทรายกับนางเอกไปด้วย แตกต่างจากตอนที่อยู่กับพระเอกที่ได้นอนหรูๆกินอย่างดี หนูน้อยหานผู้ก็บ่น ทำไมไปเส้นฉีจอมยุทธผู้เก่งกาจถึงไม่มีเงินสักกระแดงเดียว ระหว่างที่เดินทาง นางเอกก็เห็นคนลี้ภัยเป็นจำนวนมาก แล้วก็ได้ยินข่าวจากชาวบ้านว่าที่ชาวบ้านลี้ภัยเพราะกลัวถูกจับเกณฑ์ไปเป็นทหาร เพราะช่วงเนี้ยแต่ละเมืองมีผู้คนต้องไปเป็นทหารเพื่อสู้รบ พอตั้งแต่ป้ายขั้วการหาย แต่ละเมืองก็อยากจะขึ้นมาเป็นใหญ่ ผู้คนก็ต่างอดอยาก นางเอกก็ต้องเอาเงินก้อนสุดท้ายมาเลี้ยงผู้คน พอนางเอกไม่มีเงินก็ต้องพาหนูน้อยหานผู้มาที่ป่า หาจับปลาแล้วก็หาผักกิน ขณะก่อกองไฟหน้าตานางเอกก็เปื้อนถ่านเต็มไปหมด ต่อมาหนูน้อยหานผู้ก็มาเดินเล่นแถวพุ่มหญ้า คนรับใช้ของหวนซื่อจือผ่านมาเห็นอะไรตะคุ่มตะคุ่มอยู่แถวหญ้า ก็นึกว่าเป็นพวกลอบฆ่า จึงใช้กระบี่หวังจะปิดชีพ แต่นางเอกก็มาห้ามไว้ นางเอกก็ใช้วรยุทธ์ต่อสู้กับคนรับใช้ คนรับใช้ก็แพ้ แล้วหวนซื่อจูเจ้านายของแม่ทัพที่เสียชีวิตไปก็มาต่อสู้กับนางเอก แล้วทั้งหมดก็รู้ว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดกัน ฉากตัดมาที่เมืองลั่ว ตอนนี้ก็ถูกกองทัพของเมืองฉางโจวยกทัพมาหวังจะยึดเมือง แต่องค์ชายอู่ยวนก็อาสาเจรจาศึกครั้งนี้ให้ องค์ชายอู่ยวนได้ออกมาคุยกับหัวหน้าทัพฉางโจว ให้ข้อเสนอสงบศึก บอกจะไม่เก็บค่าผ่านทางของเมืองลั่วในการค้า หัวหน้ากองทัพก็ตอบตกลงแล้วก็ยกทัพกลับไป ด้านนางเอกก็ให้หวงซื่อจู่เลี้ยงข้าว แล้วนางกับหนูน้อยก็กินกันอย่างเลอะเทอะ แต่หวงซื่อจือก็ปิ๊งนางเอกในความน่ารักของนาง หลังจากที่กินเสร็จ นางเอกก็มอบมีดที่มีป้ายขั้วการให้กับหวงซื่อจือ บอกว่าแม่ทัพให้ไว้ก่อนตาย แล้วก็บอกว่าช่วยตรวจสอบดูด้วยนะว่ามันเป็นจริงหรืออันปลอม แต่พระเอกบอกว่ามันเป็นของปลอม ซื่อจือก็เลยเพิ่งรู้ว่านางคือไปเฝือนชี มิน่าล่ะนางถึงเก่งวรยุทธ์นัก แล้วนางเอกก็ถอแยกทางไปกับหนูน้อย ที่เมืองลั่ว ตอนแรกกองทัพสางโจวได้สงบศึกไปแล้ว แต่ก็กลับมาใหม่เพราะแม่ทัพคนก่อนโดนปลด ตอนนี้ขันทีผู้เรียบง่ายก็มาเป็นแม่ทัพแทน อัวเย่อก็จัดการตั้งรบใหม่แบบมีแบบแผน ตอนนั้นพระเอกก็เหาะมาที่กองทัพสางโจวมาหาขันทีผู้คุมกองทัพ แล้วเขาก็ขู่ขันทีไปว่า ถ้าเจ้าไม่ยกทัพกลับยังไงเจ้าก็แพ้ แล้วจะตายคามือข้าเนี่ยละ แล้วก็หักธงรบทำให้ขันทีกลัวแล้วก็ยกทัพหนีกลับไป หลังจากนั้นเมืองลั่วก็จัดปาร์ตี้กัน ฉลองที่ไม่ถูกยึดแล้ว องค์ชายอู่ยวนก็มาขอบคุณพระเอก ตอนนั้นก็มีจดหมายมาจากสื่อจื้อ เนื้อความก็บอกว่าข้าได้ป้ายขั้วการมาจากไปเฟิ่นฉีแล้ว แล้วก็บอกว่าไปเฟิ่นฉีสวยมากจริงๆ อู่ยวนก็เลยพูดแกล้งแซวให้พระเอกได้ยินว่า สือจื้อนี้ไม่เคยชมหญิงใดว่าสวยเลยนะ สงสัยจะถูกใจนาง พระเอกก็แอบหึง ตอนนั้นระหว่างทางที่นางเอกกลับ ก็เจอพวกจอมยุทธหวังจะเอาป้ายขั้วการจากนาง แต่นางก็บอกนางไม่มี แล้วสือจื้อก็มาขวางไว้ บอกว่าป้ายขั้วการอยู่กับข้า ใครอยากมีปัญหาก็เข้ามา พวกนั้นก็ต่างกลัวไม่อยากมีปัญหาจึงหนีไป นางเอกก็ได้กล่าวขอบคุณสือจื้อที่มาช่วย แล้วก็แยกทางกัน แล้วนางเอกก็พาหนูน้อยมาถึงสำนักช่วง นางเอกก็เล่าให้เจ้าสำนักฟังว่าข้าได้ต่อสู้กับสำนักต้วนหุน และมีเรื่องแปลกๆ พวกมันพกผ้าที่มีลายคล้ายสัตว์ในตำนาน เจ้าสำนักก็เล่าให้ฟังว่า สมัยก่อนมีกองทัพลึกลับ มันอำมหิตและรบเก่งมาก ตอนนั้นมันพุ่งเป้าไปที่เมืองตาต้ง สมัยนั้นทั้งหกแคว้นยังมีสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นจึงช่วยกันปกป้องเมืองหลวงไว้ได้ และธงของกองทัพลึกลับก็เป็นรูปสัตว์ในตำนาน นี่พวกมันหลบซ่อนตัวมาเป็นร้อยปีเลยเหรอ เกรงว่าตอนนี้บ้านเมืองจะยิ่งวุ่นวายนะสิ นางเอกได้พาหนูน้อยหานผู้มาเป็นศิษย์ของสำนักฉวง แล้วก็บอกหนูน้อยให้ตั้งใจฝึกวิชา โตมาจะได้เก่งกาจเหมือนข้า ที่ชายแดนเมืองหยงโจว องค์ชายสามได้พาทหารมาฝึกนอกเมือง เลยจะแวะไปหาองค์ชายสอง องค์ชายสองก็คือพระเอกที่แกล้งป่วยอ่อนแอมารักษาตัวอยู่นอกเมือง คนรับใช้ก็ต่างห้ามไม่ให้องค์ชายสามเข้า คนรับใช้สาวผู้จงรักก็บอกว่า องค์ชายสองป่วยหนักกำลังรักษาลมปราณอยู่ แต่ที่จริงแล้วคือพระเอกยังไม่กลับ ถ้าถูกจับได้ว่าออกไปนอกเรือนจะถูกทำโทษหนัก ตอนนั้นองค์ชายใหญ่ก็มาสมทบ สาวใช้ก็ห้ามอีก ก็เลยโดนองค์ชายใหญ่ตบซะเลือดกบปาก สาวใช้ก็บอกว่า ข้าไม่สามารถให้เข้าได้ ถึงตายข้าก็ยอม องค์ชายใหญ่ก็เลยเคี่ยนซะ คุณนางใหญ่ก็เดินมาอีก บอกว่าอย่าตีนาง แล้วทั้งสามก็เข้าไป พอถึงที่หน้าเรือน คนสนิทของพระเอกก็บอกว่า ตอนนี้พระเอกกำลังเดินลมปราณอยู่ห้ามเข้า องค์ชายสามก็เห็นเงาของตัวปลอมอยู่ ก็คิดว่าไม่สบายจริงๆ จึงกลับ องค์ชายสามกลับไป องค์ชายใหญ่ก็ถามคนสนิทว่า องค์ชายสองไปไหนเหรอ ที่จริงแล้วองค์ชายใหญ่ก็รู้ว่าพระเอกไม่อยู่ จึงมาแกล้งเล่นละครให้องค์ชายสามเชื่อ แล้วคนที่บอกให้องค์ชายใหญ่มาช่วยก็คือขุนนางใหญ่อาจารย์ของพวกเขา ต่อมาองค์ชายสามกลับไปก็รู้สึกได้ว่าต้องโดนหลอกแน่ๆ องค์ชายสามก็เลยไปฟ้องท่านพ่อ พ่อก็เลยจับกองทัพชุดใหญ่มาดูด้วยตนเองว่าองค์ชายสองอยู่หรือไม่ แล้วฉากก็ตัดจบไปนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แอดจะรีบอัพ อี พี ถัดไปนะ